คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
กลับมาติดตามข่าวสารในแวดวงการลูกทุ่งสดๆแบบนี้เช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงๆกับรายการคนลูกทุ่งคูณสอง
คนลูกทุ่งคูณสอง วันนี้วันพุธครับพุธกลางสัปดาห์ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่ท็อปสราวุธพลอยประดับและบอลสกันแก้วประจันดำเนินรายการครับ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปกันที่ข่าวกันเลยนะฮะเพราะว่าประเด็นข่าวของเรายังมีให้ได้ติดตามกันเยอะมากในแวดวงการลูกทุ่งนะครับใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะฮะรับรองว่าไม่ตกข่าวเมื่อดูรายการของเรา
แน่นอน
ใช่แล้วนะฮะอ่ะข่าวแรกนะฮะไปอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อของสาวแย้เจติยาหลังจากที่รายการคนลูกทุ่งนะครับได้นำเสนอว่าคุณพ่อเนี่ยตอนนี้แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะฮะแล้วก็มีอาการก็คือมีเนื้องอกที่บริเวณคอแล้วมันก็มีผลกระทบต่อเรื่องของการที่มันโตขึ้นและมันก็ไปเบียดหลอดลมนะฮะทำให้คุณพ่อเนี่ยเหนื่อยหอบนะครับแต่ในช่วงเมื่อวันก่อนที่เราได้นำเสนอข่าวไปก็คือว่าคุณพ่อยังทานข้าวได้แต่เช้าวันนี้ฮะ
ครับ อืม อืม ครับ
อาการล่าสุดคือคุณพ่อต้องใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจแล้วนะฮะ
อืม
ไปดูภาพนี้ครับนี่คือภาพจากคุณสาวแย้เจติยาที่ส่งมาให้เรานะฮะเนื่องจากว่ามีอาการคือก้อนเนื้อมันโตขึ้นและไปเบียดหลอดลมครับทำให้หายใจลำบากหอบเหนื่อยมากขึ้น
ครับ
ต้องใส่ เครื่องช่วยหายใจเป็นท่อไปที่คอแล้วฮะตอนนี้
อืมก็คือทีแรกก็คือรักษาตามอาการไปก่อนใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยส่งกำลังใจให้กับสาวแย้เจติยาเนาะ
อืมใช่บอกว่าตอนนี้สุขภาพ
อืมในช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ต้องการกำลังใจ
ใจแย่มากนะฮะก็เป็นไปตามอายุไข
ครับ ครับ
ของคุณพ่ออายุก็แปดสิบเก้าแล้ว
ครับผม
นะฮะนะโอเคนะครับอ่ะไปดูเรื่องราวของวัคซีนกันบ้างฮะเป็นที่ถกเถียงกันตกลงจะฉีดหรือไม่ฉีดฮะ
ฉีดหรือไม่ฉีดหรือรอก่อนล่าสุดครับเมื่อเช้านี้ได้ติดตามแฮชแท็กที่กำลังเป็นกระแสอยู่ทั้งคุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราช
ฮะ อืม
ทั้งจากรามาธิบดีและก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีการรณรงค์ถือป้ายเลยว่าฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อนรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีน
ฮะ ใช่ ถูกต้องสมมุติว่าเราฉีดกันได้เยอะที่เท่าไหร่นะฮะการเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้ประเทศเปิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจต่างๆการจัดงานคอนเสิร์ตอีเวนต์หรือว่าร้านค้าต่างๆจะกลับมาเปิดได้ตามปกตินั้นก็จะทำได้อย่างง่ายขึ้น
อ่า อ่า ครับ อืม
ถ้าเราได้ฉีดกันแล้วก็ถ้าเกิดฉีดเยอะเท่าไหร่การคลายล็อกต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย
ถูกต้อง
หนึ่งในศิลปินนะครับที่ตอนนี้ฉีดแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือหญิงลีศรีจุมพล หลายคนบอกว่าอ้าวทำไมเธอได้สิทธิพิเศษเพราะเป็นนักร้องดาราหรือเปล่า
นี่ไงเป็น วี ไอ พี หรือเปล่าพี่ท็อปอันนี้ประเด็นนี้คือยังไงครับที่เป็นดราม่ากันอยู่
คืออย่างนี้ครับก็คือหญิงลีเจอบอกว่าที่บ้านของเธอเนี่ยนะครับที่เธอทำรีสอร์ท
อ๋อ
นะ
อ่ะอ่ะก็จะมีแขกมาคนไปมาเยอะแยะมากมายนี่
นะ ใช่
อ่า
ก็คือเป็นธุรกิจที่เข้าข่ายว่ามีการพบปะเจอเจอกับผู้คนมากขึ้น
อืม
ใครที่ทำเรื่องของธุรกิจเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารรีสอร์ทธุรกิจการท่องเที่ยวจะได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนก่อน
ครับ อ๋อก็ชี้แจงเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยประเด็นหนึ่งเรียบร้อย
ใช่ แต่ที่ฉีดฉีดแล้วเนี่ยอาการมันเป็นยังไงบ้างเราก็อยากรู้
แล้วอาการฉีดอะเป็นยังไง อยากรู้สิรีวิวให้หน่อยรีวิวฉีดวัคซีนให้หน่อยหญิงลี
อยากรู้ ได้เลยอ้าวไปฟังหญิงลีศรีจุมพลฮะ
รายงานตัวเรื่องฉีดวัคซีนต้านโควิดเมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นชื่อวัคซีนซิโนแวคนะคะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้มีนโยบายมาให้แปดกลุ่มเสี่ยงนะคะ ได้เข้าฉีดก่อนนะคะ ในส่วนของหญิงลีก็คือโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่ประกอบการเกี่ยวกับความใกล้ชิดกับผู้ที่มาจากต่างทิศต่างเมืองต่างอะไรหลาย ๆ สิ่งอย่างนะคะ ซึ่งพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แบบเฮ้ยทำไมเราได้ฉีด เออเราดีใจนะคะ แต่ก็มีญาติหญิงลีบางคนที่ไม่กล้าไปฉีดเพราะว่าท่านเป็นโรคประจำตัวอย่างเงี้ย แต่วันนี้หญิงรายงานตัวว่าหญิงลี แล้วก็แม่ไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็มีหลายมีหลายคนที่ฉีด สามสิบ กว่าคนเมื่อวานนี้ไม่มีอาการเป็นอะไรไม่มีอาการข้างเคียงนะคะนะคะ มีรีสอร์ทหญิงลีนะคะอำเภอนาโพรีสอร์ทหญิงลีแล้วก็รีสอร์ทรานีเรสซิเดนต์เมื่อวานนี้เนาะโรงแรมละสิบกว่าคน แล้วก็มีร้านชากาแฟกลุ่มกลุ่มเสี่ยงที่ เราได้ทำตามมาตรการของนโยบายปกป้องตัวเองนะคะยังไงหญิงลีก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ย ฉีดไม่รู้แหละว่าเราจะเชื่อมั่นในตัววัคซีนแค่ไหน แต่ความจำเป็นก็คือควรฉีดมีสองทางเลือกเราเลือกวัคซีนไม่ได้แต่เราเลือกได้ว่าฉีดหรือไม่ฉีด เพราะฉะนั้นหญิงลีต้องเลือกว่าฉีดค่ะนะคะ ก็เห็นคุณหมอยกมือไหว้ขอร้องประชาชนให้มาฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นเราก็เคยขอร้องคุณหมอให้รักษาเรา เพราะฉะนั้นคุณหมอขอร้องเราให้ฉีด เราก็ควรฉีดค่ะ มันจะเป็นยังไงผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง อันนั้นก็คือบุญวาสนาของพวกเราที่ต้องที่ต้องแบบว่าสู้กันค่ะ สู้กันค่ะ ลุกขึ้นมาสู้ค่ะทุกคน วัคซีนเริ่มมาแล้ว ลงทะเบียนฉีดเลยนะคะ
ลงทะเบียนฉีดเลยแต่ว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนบอกว่าแหมอยากจะไปอยู่ในโควต้าแบบนี้จังเลยนะครับต้องทำยังไงบ้างเห็นทางภาครัฐก็ออกมาบอกแล้วนะฮะว่าเขาอาจจะมีการขยายกลุ่มคือสมัยก่อนเนี่ยขอให้คนที่สูงอายุก็คือหกสิบปีขึ้นไปเป็นกลุ่มแรกที่จะได้สิทธิ์นี้ก่อนแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของคนที่มีโรคประจำตัวและมีประวัติการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้จะได้สิทธิ์ในการฉีดไปก่อนแต่ปรากฏว่าคนลงทะเบียนแค่ล้านหก
อืม อ่า ใช่ตัวเลขน้อยนะ
น้อยมาก
ยกตัวอย่างต่างประเทศอะถ้าเกิดเราสังเกตเห็นอย่างที่อเมริกาตอนนี้ก็สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว
ใช่เขา
ถ้ามีการฉีดวัคซีนเบื้องต้น
เขาก็เฮกันทั้งประเทศเปิดประเทศกันอะไรอย่างนี้ทุกคนมีภูมิกันหมดเนี่ย
ใช่ อืม ครับ
ดังนั้นอย่าไปกังวล
ครับ
นะเรื่องของการฉีดแล้วมีอาการเอฟเฟกต์ข้างเคียงเนี่ยผมว่ามันก็เป็น มีทุกคนแหละ
ครับ
ขณะเราฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ธรรมดาเราฉีดไปเรายังตัวลุมๆเลย
อ่า
ก็ต้องอย่าตกใจ
อืม
อืมนะฮะอ่ะไปฉีดกันดีกว่านะฮะถ้าเกิดว่ามีการขยายสิทธิ์ผู้ที่เข้าข่ายก็ไปฉีดกันลงทะเบียนกัน
อ่ะ อืม
นะฮะอ่ะอีกคนนึงฮะก็ไปทำธุรกิจที่บ้านเพราะว่าในช่วงนี้โควิดร้องเพลงยังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ลำยองหนองหินห่าวไปเปิดธุรกิจนะครับทำรีสอร์ทชื่อว่ารีสอร์ทว่าบ้านไร่ไอดาวฮะรีสอร์ทนี้นะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่าสุดนี้เธอไหว้เจ้าที่แล้วนะครับเพื่อทำการที่จะปรับภูมิทัศน์แล้วเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะสร้างเป็นรีสอร์ท
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้นะครับจะมีการลงบ้านน็อกดาวน์และแปลงดอกไม้แล้วฮะ
อืม ใช่แล้ว แล้วก็ยังมีการเตรียมพื้นที่นะฮะเที่ยวเกี่ยวกับการทำแปลงปลูกผักด้วยใช่ไหมฮะ
อืมใช่นะฮะ
อ่าดอกไม้สวนครัวต่าง
อืมแต่มันเกิดประเด็นดราม่าอย่างนี้ขึ้นมาสิฮะ
ๆอ่ามีดราม่าอีกแล้วนะฮะ
มีดราม่าอีกแล้วฮะเพราะว่าเมื่อสองวันก่อน
ว่า
ลำยองหนองหินห่าวได้โพสต์แบบนี้ฮะเธอบอกว่าขอโทษที่พาทุกคนมาลำบาก
ครับ ยังไงอะลำบากยังไง
ก็อาจจะแบบว่ามันมันก็แน่นอนอ่ะมันมันการเริ่มต้นอ่ะมันก็ยากเสมออะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโรงแรมเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้พี่ท้าว่ามันต้องอยู่ที่ความเข้าใจของคนในครอบครัวซึ่งมันอาจจะไม่ได้สบายเหมือนสมัยก่อน
อืม ครับ
ซึ่งสมัยก่อนมันอาจจะแบบว่าไปร้องเพลงร้องจบได้ตังค์ปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็เป็นหลักหมื่นอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้เงินก็จะก็ได้มาพันหนึ่งกว่าจะได้มาหมื่นหนึ่งเนี่ยมันยาก
วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่า
ใช่ อืม
นะครับ
นะฮะอ่าก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องของการให้กำลังใจ ลำยองหนองหินห่าวนั่นเองนะฮะก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ขอให้รีสอร์ทของเธอเสร็จแล้วก็เริ่มต้นสำหรับการทำธุรกิจอย่างจริงจังนะฮะอ่ะอีกคนหนึ่งครับเป็น
ครับ ครับ
นักร้องสายบุญฮะ
อืม
คุณต้นภูเขาไฟนะฮะคนนี้ก็เป็นนักร้องที่แบบว่าโอ้มีผลงานเพลงประมาณหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าเขาชอบในการที่จะไปทำบุญไหว้พระแล้วและสิ่งหนึ่งที่ชอบเห็นใน
ครับ
Facebook ของเขาก็คือเรื่องของการไปบริจาคอาหารให้สุนัขจรจัด
แสดงว่าเป็นคนรักสุนัขมาก
ใช่นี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 ่
อ่านี่นะครับ ภาพให้เห็นเลยนะครับ ความสุขของกะทิมีแฮชแท็กน่ารักน่ารักใน Facebook บอกว่าขอบคุณนะฮะ แสดงว่ามีผู้ที่ร่วมบุญในครั้งนี้สนับสนุนอาหารให้กับน้องหมาด้วยนะครับ ให้กับคนทุกอย่างที่กำลังเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ย ต้องเตรียมทั้งอาหารน้ำดื่มมาด้วยนะครับ เพราะว่าบริเวณรอบๆนี่เห็นบอกว่าก็มีความลำบากพอสมควร
ใช่เป็นหมาที่เขาไปปล่อยแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเป็นแบบบางทีเป็นทะเลเป็นบึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีหมามันก็ไม่ได้กินน้ำเขาก็ต้องเตรียมน้ำไปด้วย
เป็นน้ำสะอาด อ่า
ใช่นะฮะเนี่ยเวลาเขาซื้อไปเขาจะซื้อพวกอาหารเม็ดติดรถเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกแฟนคลับที่เห็นแล้วก็แบบเห็นเขาแบบว่าทำอย่างเงี้ยบ่อยๆก็เลยแบบบางทีสมทบทุน
ครับ ครับ
หรือบางทีบางครั้งเนี่ยเขาก็เอาอาหารเม็ดเนี่ยไปถวาย พระตามวัดต่างๆเพราะว่าบางทีหลืวงพ่อเนี่ยก็จะต้องแบบใช้อย่างเงี้ยไปให้
อ ม
สุนัขมันไม่ใช่กินแค่มื้อเดียวไง
อืม
ให้เป็นถุงๆไปแล้วก็จะบอกหลวงพ่อก็จะได้เอาไปแบ่งอาหารหมาบ้างอาหารแมวบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะ แบ่งปันกันเพื่อนร่วมโลกนะครับ อยู่ด้วยกันในสังคมนี้อย่างมีความสุข อะไรช่วยได้ อะไรแบ่งปันได้เราก็ช่วยกัน
ใช่นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะสำหรับคนที่รักหมาโดยเฉพาะสุนัขจรจัดซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะฮะก็คือเขาก็มี
อืม โอ้โหเยอะนะเนี่ย
มีแบบว่าเนี่ยอาหารติดท้ายรถตลอดบางทีไปเจอตรงนั้นตรงนี้หรือบางทีเขารู้ว่าตรงเนี้ยมันมีหมาสี่ห้าตัวสิบตัวเขาก็แวะไปทุกๆวันเลย
อืม
อืมนะฮะอ่ะก็ร่วมอนุโมทนาบุญนี้กับทาง
คุณต้นภูเขาไฟ
น้องต้นภูเขาไฟด้วยนะครับนะฮะอ่ะคิดถึงน้องอิดแล้วฮะ
ไม่ต้องกังวลครับ ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่มาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันแล้ว
ฮะเห็นบอกว่ากำลังจะเตรียมตัวที่จะปล่อยเพลงใหม่แล้วนะฮะเราไปฟังก่อนมะเห็นเขาบอกเพลงนี้จะเปลี่ยนแบบว่าลุคมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ภาพผิดฮะภาพผิดฮะ
ครับ
ภาพผิดครับไม่ใช่คนนี้ฮะเป็นอิดอิสระพงษ์นะฮะอันนี้เป็นข่าวของอีกคนหนึ่ง
อืม น้องเจมส์เมื่อกี้น้องเจมส์
อ่าใช่ใช่อันนี้เป็น วี ที อาร์ นะฮะคุณอ่าเป็นตัวอย่าง เอ็ม วี ของน้องอิดอิสระพงษ์นะครับซึ่งเพลงนี้เป็นโปรเจกต์ล่าสุดของน้องที่จะทำร่วมกับน้องไฮชุติมา
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะเพลงก็มีชื่อด้วยใช่ไหมฮะ
หมอกในตาฉันควันในตาเธอ
โอ้ยตายแล้ว
โรแมนติกนะฮะ
เห็นก็บอกว่า เอ็ม วี เนี่ยน้องอิดลงทุนเล่นเปียโนเองเลยเออ
อืม เหมือนเป็นแบบคุณชายนิดๆหล่อๆเนียบๆอยากเห็นสิฮะ
อยากเห็นไหม มีภาพให้ชมกันครับ
อืม
ให้ฟังพอเป็นน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวจะมีมิวสิกวิดีโอเต็มๆให้ได้ดูกันในวันที่ยี่สิบนี้
โอ้อยากฟังเต็มๆอะฮะ เดี๋ยวเอามาให้ฟังกันด้วยนะ
ได้แล้วนะฮะแน่นอนที่สุดเลยนะครับนี่คือเพลงล่าสุดของน้อง อิดอิสระพงษ์จากแกรมมี่โกลด์นั่นเองนะฮะอ่ะนักร้องน้องใหม่อีกคนนึงนะครับของค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับนั่นก็คือศิลปินจากเขาเรียกว่าจากคณะหมอลำ
อิดอิสระพงศ์ ครับ อืม
ที่ตอนนี้เนี่ยเข้ามาสู่สังกัดการทำเพลงกับค่ายชัวร์แล้วนะครับนั่นก็คือน้องเจมส์บอลธนกิจฮะอ่ะไปดูภาพนะฮะว่าหล่อขนาดไหน
ที่เห็นแวบๆ
นี่
<laughs> หล่อมาก เพลงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเพลงที่ปล่อยมาแล้วกระแสดีมากๆ ชื่อเพลงก็คือหน้าฮ้านประหารใจนี่นะครับ เป็นซิงเกิลแรกในชีวิต แล้วก็พร้อมเต็มตัวนะครับ ตั้งอกตั้งใจเลย พร้อมเป็นศิลปินนะครับ ตั้งใจมากกับสังกัดชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็ดีใจมากกับการเดินทางมาเพื่อตามหาความฝันของตัวเองพี่ท็อปเจ็ดปีเต็มๆกับการต่อสู้ครั้งนี้
ใช่แล้วนะฮะซึ่งบทเพลงหน้าฮ้านประหารใจนี้นะครับเป็นทำนองลำเพลินประยุกต์แต่งโดยอาจารย์การการเวกนะฮะเป็นเพลงแรกในชีวิตของผมที่พยายามมาโดยตลอดก็มาถึงวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้เป็นนักร้องอย่างเต็มตัวหลังจากที่เคยเป็น นักร้องในวงหมอลำตอนนี้ก็เรียกว่ามาเป็นนักร้องเดี่ยวๆอย่างตามความตั้งใจแล้วนะฮะอ้าววันนี้ครับเรามีตัวอย่างฮะ teaser ของหน้าฮ้านประหารใจของน้องเจมส์บอลธนกิจนะฮะจากค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ไปดูซิว่าจะไพเราะขนาดไหนไปฟังพร้อมๆกันครับ
ครับ
มีแต่คนร้องไห้ยืนเสียใจอยู่บนเวทีใส่ชุดดำเหมือนตอกย้ำในดวงฤดีนานเรามาลำคืนนี้ถึกประหารด้วยการนอกใจ ลำพันให้หัวใจพังมุนลำพันให้หัวใจพังมุนความมาสร้างมาหุ่นบุญน้อยบ่เห็นเปรียบตั้งเช่นป่าปล่อยค่อยฝนทนกับความผิดหวังอยู่ลำพังคืนนี้
นี
พี่ท็อป่
โอ้โห
มือมือมันขึ้นมาเองเลยอ่ะพี่ท็อปเพราะว่า
มือขึ้นมาเองเลยนะ
<laughs> มันโดยอัตโนมัติเลยอ่ะได้ไหมเอ
อ่า นะอ่าก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะฮะจากทางค่ายชูเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ฟังหมอลำบ้างหลังจากที่ช่วงนี้
อ อินดี้อินดี้
หมอลำนี่ ดูเหมือนว่าจะเซาๆไปหลายปีนะเพราะว่าเราจะเน้นไปทางอินดี้ซะเยอะ
ใช่ อ่า
อ่าเดี๋ยวเราดูนะปีนี้ไม่แน่หมอลำจะกลับมาลูกทุ่งจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับอ่ะขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับขอบคุณน้ำแร่สมุนไพรเพื่อสุขภาพอุซุเมะครับเริ่มต้นสุขภาพที่ดีด้วยการมีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนนะครับกับน้ำแร่สมุนไพรอุซุเมะครับสั่งซื้อได้ที่ call center เบอร์นี้นะครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้าหรือจะเป็นเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า หก หก สาม สาม ห้า สี่ เจ็ดก็ได้สุขภาพดีชีวิตดีขนาดนี้พี่สมัยวิไลศักดิ์ยังทานเลยครับ
นี่นะครับขอบคุณด้วยสำหรับ Berry Plus นะครับนวัตกรรมแห่งการลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนและผิวกระจ่างใสในขั้นตอนเดียวนะครับคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดได้เพื่อสั่งซื้อนะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า สาม หรือที่ ไลน์ แอด แอท บีเบอรี่ สามกล่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ครับผมพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าไปดูเรื่องของนุกปายกำลังจะมีคอนเสิร์ตพิเศษสุดวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่จะถึงนี้ครับพักสักครู่เดียว
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง